เวลาออกไปธุระนอกบ้านใกล้ๆนะผมชอบ ใส่ชุด ขาสั้นกางเกงขาสั้นนะมันสะดวกสบายแต่ที่ จุดที่แปลกและคนมองนะ ก็ผมจะต้องใส่ถุงเท้า ถุงเท้ายาวเนี่ย คนบอกเอ๊ะ มันอะไรกันเนี่ยคนจะผิดปกติเปล่า ไม่ใช่นะ นี่ถุงเท้าถุงเท้านี่มัน ช่วย ให้เลือดลม ในร่างกายมันเดินสะดวกดีต่อหัวใจ แล้วก็ดีต่อข้อเข่า ดีต่อทุกอย่าง มันคือถุงเท้านาโนของ SUMMIT คู่นึงก็ไม่ใช่ถูกๆนะ <laughs> มันซื้อมานานแล้วมีสองคู่ รู้สึกจะสามพันห้าร้อยบาท เอ้าใครที่ใครที่ปวดเข่าหรือใครที่ เลือดลมในร่างกายเดินไม่สะดวกเอ่อ อะไร อ่อนเพลียไม่แข็งแรง ลองดู ลองดูนะ อะไรดีผมก็บอกว่าดี <laughs> ไม่งั้นผมไม่ใช่หรอก